วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map Letter Scramble นะครับผมใช่เป็นเกมแมปแนว หาตัวอักษรนะครับผมมันจะมีตัวอักษรขึ้นมาบนหัวเราแล้วเราก็จะต้องวิ่งไปหาตัวอักษรที่มันอยู่บนหัวให้ครบนะครับใครหาครบก่อนชนะอย่างเงี้ยนะครับมาแล้วนะฮะ Sparkling Sparkling นะครับผมไอ้ วิบวับวิบวับอะวิบวิบวับวับวับวิบวิบ <laughs> นะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าภาษาไทยแปลว่าอะไรนะแวววาวเหรอเป็นประกายวิบวับวิบวับวิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกังอะนะฮะใช่ SPARKLING ตอนนี้เหลือ ING โอเคเหลือ G ตัวเดียวละ <laughs> ตัว G อยู่ไหนเนี่ยอ่ะเห็นแล้วนะครับ เยี่ยมที่หนึ่งนะฮะ สบายวู้ แม่ เจ้ามงกุฎบนหัวผมนี่มันช่าง sparkling sparkling เสียจริงๆเลยนะครับ <laughs> เย่ที่หนึ่งวู้ฮู้ Storybook นะฮะ เอ้ยหนังสือเรื่องเล่าเรื่องเล่านะครับผมหนังสือเรื่องเล่าหนังสือนิทานตัว S ได้มาแล้วต่อไปหาตัว T ก่อนหาไม่เจอเอ้ยเจอละ <laughs> เพิ่งจะพูดว่าหาไม่เจอนะฮะเจอเฉยว่ะ วิ่งวิ่งผ่านๆก็ได้ตัว O มานะฮะตาผมไม่ค่อยดีเลยทุกคนช่วยมองหน่อยอ้าวได้ตัว R มาเฉย ต่อไปอะไรตัว Y นี่ไงนี่ไงเจอแล้วแล้วอุ้ยได้ตัว B มา O O โอเค ตัว B ได้แบบฟุกๆแล้วก็ได้ B มาปุ๊บเจอ O เลยแล้วตัว O อีกตัวโอเคตัว K เยี่ยมที่3นะครับรอบนี้แย่จังเลยอ่ะเซ็งชะมัด rainbow นะฮะสายลุง rainbow <laughs> ตัว R อยู่ไหนเนี่ย เอ๋เจอแล้วนะฮะตัว A อยู่ข้างๆเลยแล้วก็ตัว L รอบนี้ผมอาจจะได้ที่1ก็ได้นะครับผมตัว N แล้วก็หาตัว B แป๊บนะฮะผมตัว B อยู่ไหนวะ ตัว B โอเคผมเจอละเยี่ยมตัว O อยู่ข้างๆเลยแล้วก็ W เหยียบโดน W แบบงงๆนะฮะ <laughs> ที่2นะฮะผม Rainbow Sunshine S U N S H I N E นะฮะตัว S โอ้โหโดนแย่งตัว S ไปหาที่อื่นก็ได้โธ่เอ้ยโอเคเจอแล้วนะฮะฉันจะต้องแซงเธอให้ได้คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงกล้าดียังไงมาแย่งตัว S ของผมไปแล้วตัว U มาอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วทุกคนป้าบแล้วก็ N ใกล้ๆเลยแล้ว S อีกตัวอยู่ไหนครับเนี่ย ทุกคนช่วยผมมองหน่อยนะฮะเจอแล้ว โอเคขอบคุณมากเลยนะจ๊ะที่ช่วยผมมอง <laughs> น้องบอกผม ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ เอ้ยแต่พี่ชมผมผมก็ขอบคุณหรือเปล่านะฮะเอ้ยเหลือตัว E ตัวเดียวละเย้ วู้ฮู้อ้าวได้ที่2นะครับคนที่ได้ที่1คือใครใช่คุณผู้หญิงคนเมื่อกี้ไหมไม่ใช่โอเค ลอนละบอย L U L L A B Y ลอนละบอย ลอนละบอยโอเคตัว U ตัว L 2ตัวหาจากไหนล่ะเนี่ย เจอแล้ว 1L มีคนมองไม่เห็น L เมื่อกี้เดินผ่านไปแล้ว <laughs> โอเค ตัว A เยี่ยมตัว B ตัว Y วู้ฮู้ที่1นะครับ รอบนี้ผมโคตรเซียนโคตรเก่งนะครับคนอื่นเขายังหาไม่เสร็จกันเลยอ่ะดูดิ หาย ลอนละบอยทำไมถึงหากันไม่เจอ วู้ผมวิ่งเล่นเลยนะครับวิ่งล่าวิ่งล่า <laughs> วิ่งดีใจแบบวิ่งล่าเริงนะครับผมใช่ <laughs> วิ่งอวดว่าหาเจอก่อนเพื่อนนะครับผม โคตรจะสบาย เดี๋ยวเวลาใกล้หมดแล้วเนี่ยอ๋อมันต้องเอา3คนใช่ไหมต้องมี3คนชนะมันถึงจะขึ้นอันดับนะครับ ใช่แต่นี่คือเวลาหมดไม่มีใครได้ที่3เพราะเวลาหมดก่อน ลอนละบอยอีกแล้วเอ้าได้คำเดิมนะฮะอย่างนี้ก็หวานนะดิเพราะว่ารอบที่แล้วผมได้ที่1แล้วก็แบบได้นานด้วยนะครับรอบนี้ผมเองก็น่าจะได้ที่1แล้วอาจจะไวกว่าเดิมนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย แล้วตัว L อยู่ไหนเจอแล้วนะครับเห็นฉันเห็นแกแล้วและฉันก็เห็นแกอีกแล้วนะฮะต่อไปตัว A อยู่ไหน ตัว A ไม่เจอเลย เจอละนะฮะ สบายตัว B อยู่ข้างๆแล้วก็ Y เยี่ยมอ้าว รอบนี้ได้ที่2นะครับผมโอ้เซ็งเลยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยรอบแรกอุตส่าห์ได้ที่1คำเดิมแท้ๆ Joyfulness คำนี้แปลว่าอะไรทุกคน Joyfulness <laughs> J O Y F U L N E S S นะครับผมมันอ่านมันแปลว่าอะไร joyfulness นะฮะ joyfulness มันเป็นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ อะไรสักอย่างที่มันเป็นแบบว่า อะไรดีๆสักอย่างนะฮะผมก็ไม่ค่อยมั่นใจแต่ความหมายเป็นความหมายที่ดีนะ อะไรดีๆ จะไม่รู้ดิ เดี๋ยวอะไรดีๆนะ <laughs> ยินดีปะ หรือ ฮะ อะ ไม่รู้อ่ะนะครับ แต่ได้ที่หนึ่งอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจบเกมนี้ต้องไปค้นหาใน Google ละนะครับ มันแปลว่าอะไรวะนะ ไอ้คำนี้เนี่ย นะฮะ joyfulness เนี่ยนะครับผม ผมไม่รู้อะดิประเดี๋ยวว่าผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ แต่ได้ที่หนึ่งนะครับ เย้ Stardust Stardust นะครับ Stardust ที่แปลว่า เศษดาวตกละอองดาวนะครับ มีใครเคยเล่นอันนี้ปะTerraria นะครับผม Stardust อะบอสใช่ปะชื่อบอสใช่ไหมผมจำได้บอส Stardust หรือว่าชุดเกราะ Stardust นี่แหละจำไม่ได้ว่ามันเป็นชื่อของบอสหรือชื่อของชุดเกราะนะครับเคยเล่นอยู่นะ แล้วผมก็ได้ที่หนึ่งไปแล้วในระหว่างที่ คุยเรื่อง Terraria นะครับ <laughs> Stardust นะฮะละอองดาวฝนดาวตกอะไรสักอย่างตกๆนะฮะ นั่นแหละนะ Stardust นะครับ ละอองดาวฝนดาวตกละอองสะเก็ดดาวตก สะเก็ดดวงดาว นั่นแหละนะครับ แต่มันเป็นชื่อบอสใน Terraria แล้วผมก็ได้ที่หนึ่งไปอะดี Curiosity นะครับผม Curiosity C U R I O S I T Y นะ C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 uriosity นะฮะ พวก ความขี้เสือก <laughs> ความรู้ ความอยากรู้ ความ ใฝ่รู้ ความ สักอย่างนะครับผมเกี่ยวกับความรู้ ความ ใฝ่ความอยาก จะเรียนรู้ เสือขี้เสือก <laughs> โอเค Curiosity นะฮะ C U R I O S I T Y C U R I O S I T Y นะฮะ ใช่ และผมก็ที่หนึ่งอีกแล้วนะครับผม เย่ก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับแมปนี้นะครับ แมปอะไรนะ ลืมชื่อไปแล้วนะครับ ใช่Little Scramble ใช่ไหม Little Scramble นะฮะ ก็ไว้แค่นี้เลยแล้วกันนะครับ